และ7และ8 1 2 3 4กับหลังหัน5 6 7 copy copy นะคะ copy 81กับ82เหมือนกัน81 82 copy 81กับ82 5 6 7 8ขานี้เป็นขาเริ่มทั้ง1ทั้ง2 1 2 3 4 5และ6และ7และ8 1 2 3กับหลังหัน5และ6และ7และ8เอาทำก่อน81กับ82ยังไม่ต่อ83อันนี้84แล้วนะ48แล้วเอาเริ่มใหม่ค่ะ เดี๋ยวพี่สุทำข้างหน้าเดี๋ยวหนูอยู่ข้างหลังก็เดี๋ยวจะไม่เห็น5 6 7 8 1ขาขวา5และ6และ7และเตะ9ก่อนเตะ9เตะกำลังหัน5และ6และ7และ8ขาที่8กับขาที่1ที่2ที่3 3รอบเลย8แล้วก็1 2แสดงว่าขาขวานี่3รอบเลยพอจบได้8 1 2 3 4 5 5ทางนู้น5และ6และ7และ8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8ได้ยังคะจะได้ต่อ ได้แล้วใช่ไหมคะ ได้ เพลงเก่าเพลงเก่า เพลงเก่าโอเค ทีนี้พอทำ81กับ82 83 84หยุดเดี๋ยวจะต่อ85ให้81 5 6 7 8 1 5และ6และ7และ8 9 7กำลังหัน และ7 ก๊อปปี้1 2 3 4 5และ1 2 5และ6และ7และ8ฉีกทางขวาอาทุกเอามากลับไปที่ลุงหนู เริ่มนะคะเฉียงนะเป็น45องศาเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ยังถูกต้องกลับไปใหม่กลับไปใหม่8 5ถอยขวาฉีกขวาเป็น45องศา2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6 7และ8เริ่ม8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 5 6 7 8 3 4 5และ6และ7 8 1 1 2 3 4 5และ6และ7 8 2 1 3 4 8 3 2 3 4และ7และถอย1 2 3 4 5ยกขา7ต่อยเท้า1ชัดชัด5 5และ6 7และ8 1 2 3ยกขา5 6 7และหน้าเดิม หมุน360องศาเอาใหม่ถอยใหม่ค่ะ ทำหน้าใหม่โอเคถอย1 2 3 4 5ยกขา7แตะ1 3 4 7และ8 1 2 3ยกขา5 6 7และ8ใครยังไม่ได้ตรงนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะเอาจอยเท้า ไม่เหนื่อยหรอกนับเหนื่อย เต้นไม่เหนื่อยอ่ะ
เอาตรงถอยเลยก็ได้ไม่ต้องซอยแล้ว
ถ้าถอยเลยไปนู่นก็ไม่
เนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เอาตรงถอยเลย
ไม่ต้องซอยแล้วซอยเยอะ
5 6 7 8 1 2
3 4
5 6 7 8
3 4
5และ6
7 และ8
1 2 3 4 5 6 7และ8ต่อไปค่ะ ซ้าย1 2 3ยก5และ6 7และจบ จบแล้ว
จำได้แล้ว
มีอะไรนะ
เขาบอก
ไม่ใช่ลอนเด้เหรอ
เรียกไม่เป็น
อันนี้เรียกลอนเด้ค่ะสไววอนอีกข้าง อันนี้คือลอนเด้
เล่ไม่ชอบชอบคนละ
เอาใหม่ดิ
ลิ้นรวย ลิ้นรวย
ไม่ใช่
โดนดี
ไม่ใช่ตอนนี้เข้ากล้องเราต้องเรียบร้อย อ่ะเริ่ม8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 50อ่ะ5 6 7 8
1 2
5และ6และ7และมือด้วย
1
สับหลังหัน ก๊อปปี้
และ6
อย่าเร็ว เจ๊แป๋วมา มาสวายว่อนกัน5 6 7ปล่อยเท้า
1 2 3 4
5และ6 7และ8 1 2 3ยก5 6 7และ8 1 2 3ยก5และ6สวายว่อน ได้ใช่ไหมคะกลับหลังหัน รอบแรกจะหมุน360รอบหลังจะครึ่งเดียว มีค่ะมาเลยค่ะมา ไปอยู่ข้างหน้าเลยไปอยู่ข้างหน้าเลยวัน มุมเนี้ยมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องต้องเป็นไอหยกไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้พี่แป๋วมาเลย
เก่ง
นี่แหละถูกแล้ว วันนี้แต่งตัวสวย
เก่ง
อ่ะ เดี๋ยวเต้น4ทิศนะคะแล้วครูจะเปิดเพลงแล้วต่อยาวเลยนะคะ อ่ะ ยังต่อไม่ได้เพราะยังไม่ได้ขึ้นไปก่อน อ่ะเอานี้ก่อนก็ได้5 6 7 8 1 2 3 4
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะครูนับอะไรตามครู
ครูลืมเปิดกล้อง เปล่า
ก็ยังไม่เปิดเพลงไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เปิดเพลงเตรียมกล้องไว้ก่อนไง ทำไมอ่ะพอครูเดินเธอจะเดินด้วยเหรอ
ครูเพนก็ถ่ายสี่ที่ก่อนเลย
ถ้าครูหายใจนะเธอจะต้องหายใจด้วย
ยังไม่เปิด
อ่ะสี่ทิศเท่านี้แหละ อ่ะเต้นไปนะคะเดี๋ยวขอถ่ายสี่ทิศโดยไม่ต้องตั้งท่า
ใช่เต้นเร็ว
5 6 7 8
1 2 3 4 5และ6และ7และ8 1 2
อ่ะหยุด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 
มันนับถึงแปด
ไม่รู้อะไร
เนี่ย 6และ6และ7
อ่ะแล้วหกแล้วหกแล้วอะไรก็ไม่รู้
หามันตกเลขค่ะ ตกเลขค่ะ
อ่ะ5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7ยกขาแต่1 2 5และ6 7และ8นับช้าๆค่ะเพลงมันช้าเรายังวอร์มอยู่เลย
หนึ่งไม่ให้ใครมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
7และ8
โอเค เดี๋ยวขออีก3ทิศนะคะ ขอเวลาเปิดวิดีโอ
ขอเวลาให้ใครมาอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเต้นให้พี่แป๋ว พี่แป๋ว พี่แป๋วเต้นซ้อมไปก่อนเดี๋ยวพอเอาจริงหนูให้พี่แป๋วไปอยู่ที่อื่น นู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะเดี๋ยวให้ไปอยู่สนาม อันนี้หนูหลอกให้พี่แป๋วอยู่ตรงนี้5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8อย่าเร็ว1 2 3 4 1 2
5 6และ7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3
นับดังได้ค่ะแต่ขอช้า
6 7 8 1
สวัสดีค่ะ
5และ6 7
ต้องมายิ้มเลยมาเต้นกับหนูเลย
7และ8 1 2 3 4 5และ6 7และ8
ทิศนี้เหรอคะ ทิศนี้เริ่มค่ะน้องลีเอ้ยไม่ใช่น้องลีน้องพัชรี5 6 7 8 1 2 3มืออย่ายื้อห้อย
5และ6และ7และ
1 2 3กลับหลัง7ก๊อปปี้1 2 3 4
5และ6และ7และ8
9เตะ9เตะกลับหลัง7ถอย1 2 3เปลี่ยนทิศ ถอยเท้า3 4ช้าช้า
7และ8 1 2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5และ6 7และ8
เดี๋ยวขออีกทีนึงอย่าเพิ่งลาตี มีรูปลาตีแล้วทีนี้ทุกคนขอ สี่ทิศ5 6 7พี่แป๋วขา1กับ2อ่ะขาเดียวกันค่ะขวา
หนึ่งสองสามสี่
1โอเค พี่แป๋วทำอย่างเงี้ย
หกและเจ็ด
5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8 9เตะ9เตะกับหลังหัน5และ6และ7ทำไมหันไปนั่นน่ะ ทำไมหันไปนั่นน่ะ ไม่ใช่ฝั่งโน้นน่ะเขาหันไปเสาธงกันหมดเลยอ่ะ กลับหลังหันมัน180องศาค่ะหันหน้ามา กลับหลังหันก็ต้องไปเวทีค่ะ กลับหลังหันไม่ใช่ไปเสาธง5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8 1 3 4กลับหลังหัน7ก๊อปปี้1 5และ6และ7และ8นับด้วยจะงง5 6 7ถอย1 2 3 4เสาธง7 8 1 3 4 5และ6 7และ8 1 3ยก เสาธง1 2 3 4 5และ6 จบแล้วเปิดเพลง
และ เอาไปมานั่ง อ๋อก็อยู่ ลืมกิน กินมะม่วงเยอะ กินบิชู
เอาฝั่งนี้ยังไม่ได้ถ่ายอะ ให้ครบ4ทิศค่ะ
ครูถ่ายแล้ว
ไม่ครูถ่ายแต่ไม่มีครูค่ะ ทำท่านี้ ไม่ค่ะต้องหนูเลนวาย
ครูไม่เข้ากล้องค่ะครูไม่เข้ากล้อง ของครูก็ที่ฮอดดีนะ
ของครูถ่ายอะไรไม่สวยถ่ายบิงซูสวยอย่างเดียว สังเกตสิ ถ่ายอย่างอื่นไม่สวยเลย
ขายของกิน
ถ่ายของกินสวยมาก ต่อไปนะคะ พอเราวอร์มเสร็จจะติดต่อกัน10 นาที ทีนี้ครูเพนจะ เต้นอันนี้เสร็จแล้วค่อยซ้อมได้ไหมหรือจะต่อเลย
ซ้อมอะไรคะ
ซ้อม3 เพลงรวดไง
เอาเพลงนี้ก่อนแล้วกัน
แล้วแต่สมาชิกค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยว
แต่หมายถึงว่า10 นาทีนี้ต้องไม่ออกเลยนะ ไม่ออกจากวง ห้ามออกจากตรงนี้ ทั้งเบิ่งทั้งมองนะคะเพลงเดียว
ไอโยกบอกเดี๋ยวขาด
เดี๋ยวขัดขา เดี๋ยวไพ่ขัดขา เตรียมนะคะ
อย่างเงี้ยได้นะ
เสียงดังไป5 6 7 8 1 2 3 4 5
มองมองมอง มองอีสานว่าเบิ่ง พ่อหนุ่มตาใส ต้องคิดอะไรจังได้ทั้งเบิ่งทั้งมอง
5 6 7 8 1 2 3 4 5 และ
คิดอะไรมองได้มองดีถามแน่คุณพี่ทั้งเบิ่งทั้งจ้องมาคอยมองได้แก้มขวาแก้มซ้ายจังได้เฝ้ามองแขนขาหน้าตาหรือน้อง
1 2 3 4
หน้าผากหรือว่าหน้าท้องเป็นอย่างมักมองแต่บ่เว้าบ่จา
1 2 3 4 5 6 7และแตะ1
เบิ่งลายคอยอายเด้พี่กันมากอี
5 และ 6
ก็บ่ออกมา
1 2 3 4 5 และ
เบิ่งโดนลูกตนลูกตาเสียหอดเวลาคนอื่นมาคว้าสิมาเสียดายเด้อพี
5และ6 และ7
่
8 1 2 3 4
มอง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 อีสานว่าเบิ่งพ่อหนุ่มตาใส
9แตะ สามหลังหัน ถอย
ต้องคิดอะไรต้องได้ทั้งเบิ่งทั้งมอง
5 6 7 8 1 2 3 4
เบิ่งและมองตั้งมาเช้าหอดเพลงจนบ่ายจนเย็นเป็นอยู่จังสี
2 3 4 5 6 7และ 8
บ่เว้า บ่จาเห็นอ้ายเข้ามาเบิ่งอยู เป็นปี
5 และ 6เริ่มใหม่1 2 3 4 5 และ 6
มักหลายชอบหลายสันที หรือว่าเป็นใบคุณพี่สงสัยแล้วสิมีแต่มองแต่เบิ่ง
1 5และ
คอยนี้ก็พอมีใจแต่เป็นยังอายตั้งใจบ่ถึงหรืออายละโสดเพียงเพิง
2 5และ 6 และ 7 และ 8
คอยนี้ละบ่แม่นอีเกิงได้มือกะถึงอย่ามัวแต่เบิ่งแต่
3 4 5
มอง
1 2 3 4
มอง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 อีสานว่าเบิ่ง
5 6 7และ 9แตะ
พ่อหนุ่มตาใส ต้องคิดอะไรต้องได้ทางเบิ่งทาง
5 และ
มอ
6 ซ้าย
ง
1 2 3 4 5 1 ก๊อปปี้
เบิ่งละมองจงเช้าหอดเพลนจนบ่ายจนเย็นเป็นคิวจังสีบ่เว้าบ่จาแม่นอ้ายเฝ้ามาเบิ่งอยู่เป็นปี
5 ถอย ถอยเท้า
มักหลายชอบหลายสันที
5และ 6
หรือว่าเป็นใบคุณพี่สงสัยแล้วสิมีแต่มองแต่เบิ่ง
1 2 หมุน 5 6 7และ8 9แตะ
คอยนี้ก็พอมีใจแต่เป็นยังอายตั้งใจบ่ถึงหรืออายละโสดเพียงเพิง
ใกล้ไปใกล้ไป
คอยนี้ละบ่แม่นอีเกิงได้มือกะถึงอย่ามัวแต่เบิ่งแต่
ป๊อปปี้
มอง
3 4
มอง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 อีสานว่าเบิ่งพ่อหนุ่มตาใส
2
ต้องคิดอะไรตั้งแต่ทางเบิ่งทาง มอง
1 2 3 4 5และ 6 7และ8 3ยก7 9แตะ โอเคค่ะเพลงสั้นนิดเดียว ต่อนำลง ต่ออีกอันนี้ไม่ต้องสอนค่ะต่อเลยค่ะ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไม
มันจะขึ้นตรงโอ้นวลละอองนะคะ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
ทรีเว
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทัน
จันไม่มอง
ร้องไห้กระจัน
ชัดชัดชาสลับกัน
โดนช่างจ้องมอง
1 2 3 และ 4 5 6 เริ่มใหม่
จะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นิวยอร์กอย่
นึกนึกเอาแต่ใจตา
ฟรีเวย์
มองแน่ หันมองทำตัวยิ้มเป็นใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ก็ไม่
จันไม่มองน้องอายอะไร
ใจดวงดาวยังจอง
1 2 3 และ 4 5 6 นิวยอร์ก
แม้เมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยว
ฟรีเวย์
มอง
อุ๊ยว้าวดูสิช้ำไปเป็นกอง
ทูอย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
จัดจ้า 1 2 3และ4 1 2 3และ4ลำโพงหอน สวย
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆ